ครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการสำรองข้อมูลใน iPhone หรือ iPad ลงที่คอมหรือโน้ตบุ๊กกันนะครับ การสำรองเราจะสำรองอะไรบ้าง เช่น พวกรูปภาพวิดีโอนะครับ หรือไฟล์เอกสาร แล้วก็ข้อมูลของตัวเครื่องนะครับ ทีนี้ในการทำตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็จะมี หนึ่ง ตัวสายชาร์จนะครับ สายชาร์จที่เป็นสายที่เราชาร์จปกติ เอาหัวชาร์จออกนะครับ จากนั้นก็เอา ยู เอส บี เสียบเข้าที่คอมนะครับ ทีนี้ในการสำรองเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะสำรองแค่รูปภาพกับวิดีโอนี่ง่ายนะ แค่เราต่อมือถือเข้าที่คอมนะครับ ต่อ iPhone เข้าที่คอมเนี่ยนะครับ จากนั้นเรากดคำว่าเชื่อถือนะ เปิดเข้าไปที่คอมปุ๊บ มันจะมีตัวเนี้ยโผล่ขึ้นมานะครับ iPhone ของเราหรือ iPad ของเราจะโผล่ขึ้นมา ให้เราเปิดเข้าไปครับ พอเปิดเข้าไปปุ๊บ เราจะเจออ่าเจอไดรฟ์เนาะ เป็นพื้นที่เก็บข้อมูลนะครับ เปิดเข้าไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นท่านจะเจอรูปภาพกับวิดีโอที่อยู่ใน iPhone ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ทำการทำการคัดลอกลงได้เลยนะ วิธีการก็ไม่ได้ยากนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูก่อนรูปภาพที่อยู่ในเครื่องใช่ไหมเนี่ยนะครับ พอเราเสียบเข้าไปปุ๊บก็จะเจอเหมือนกันเป๊ะเลย ก็ทำการลากเลยครับอ่าจากนั้นก็ทำการคลิกขวาเลือกคำว่า copy นะครับ จากนั้นก็หาพื้นที่จัดเก็บนะครับ แล้วก็คลิกขวาแล้วก็ paste หรือวางนะครับ ในการสำรองแบบนี้นะครับ จะช่วยในเรื่องข้อมูลเต็มนะครับ หรือในกรณีเราจะส่งเครื่องไปซ่อมหรือไปเคลมอะไรต่างๆเนาะนะครับ ก็คือเราต้องการสำรองข้อมูลไว้ก่อน ก็ทำการสร้างโฟลเดอร์ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา จากนั้นก็อาจจะตั้งชื่อว่าสำรองข้อมูลของ iPhone ไว้นะครับ รูปภาพวิดีโอ หรือไฟล์เอกสารพวกนี้นะครับ เนี่ย พอเราทำการคัดลอกมาปุ๊บ พวกภาพวิดีโอก็จะมาอยู่ในคอมเราทั้งหมด โอเค อันนี้เป็นวิธีที่ง่ายนะนะครับ ในการสำรองภาพวิดีโอ ทีนี้ต่อมาครับ ในการสำรองข้อมูลประเภทเอกสารเนาะ การสำรองข้อมูลประเภทเอกสารเนี่ยนะครับ เราจะไม่สามารถดึงลงที่คอมได้เลยเหมือนกับตัวรูปภาพและวิดีโอนะ ดังนั้นในการทำตัวนี้นะครับ เราจะอาศัยแอปช่วยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยนะครับ เราเปิดเข้าไปใน iPhone เราจะเห็นไฟล์นะ เช่นตัวนี้ไฟล์เอกสาร Word นะครับ หรือ พี ดี เอฟ ให้ท่านกดแช่ที่ไฟล์นะครับ กดแช่ที่ไฟล์ จากนั้นนะครับ หรืออาจจะเลือกทั้งหมดแบบนี้นะครับ กดที่มุมขวาบนจะมีคำว่าเลือกทั้งหมด ก็ติ๊กเลือกเลยไฟล์ที่เราจะทำการส่งเข้าที่คอม จากนั้นให้ท่านกดที่คำว่า ไลน์ นะ ตอนนี้ผมจะทำการใช้แอป ไลน์ เป็นตัวช่วยนะครับ พอกดที่ ไลน์ ปุ๊บ ให้ท่านเลือกคำว่า จิป นะครับ จิป คือมันจะส่งไฟล์ตัวนี้ไปที่ จิป ของ ไลน์ ซึ่ง จิป ของ ไลน์ เนี่ยเขาจะให้พื้นที่ในการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยอยู่ที่หนึ่งกิกนะครับซึ่งไฟล์ทั้งหมดเนี่ยถ้าท่านมีเยอะนะครับ ก็ถูกส่งก็มันก็จะส่งไปอ่ะนะครับ ก็ส่งไปเก็บตรงนี้ ทีนี้พอเราไปดูที่ จิป นะครับ ที่ ไลน์ เราก็จะเห็นไฟล์เอกสารเรียงอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วเราจะเอาลงคอมยังไงทีนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเปิดลาเปิดไฟล์ตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับ ทีนี้วิธีการเอาลงคอมเดี๋ยวผมจะเอาลงให้ดูว่าเวลาเราเอาไฟล์เอกสารที่อยู่ในกิฟต์ของไลน์เนี่ยลงคอมทำยังไง ก็ให้เราไปเปิดไลน์ที่คอมเลยนะครับ เปิดไลน์ที่คอมเนาะอ่ะทีนี้กลับไปที่คอมครับ ก็เปิดไลน์ที่คอมขึ้นมานะครับ โอเค ทีนี้พอเรามาไลน์ที่คอมเนี่ยนะครับ ให้กดบริเวณมุมซ้ายสุดที่เป็นรูปคนนะครับ จากนั้นเราจะเห็นรูปโปรไฟล์เราให้กดคำว่ากิฟต์นะครับเนี่ย พอกดคำว่ากิฟต์ปุ๊บนะครับ จะเข้าสู่พื้นที่จัดเก็บของตัวไลน์นะครับเนี่ย เอกสารที่เราทำการส่งมาก็อยู่ตรงนี้ เสร็จแล้ววิธีการเอาลงเครื่องทำไง กดเข้าไปที่ไฟล์เลยครับ เขาจะให้เราทำการกดบันทึกเข้าที่คอม แล้วก็ทำการเลือกพื้นที่จัดเก็บที่คอมนะครับ โอเค อันนี้ผมจะเอาไปรวมกับที่ที่เคยเอาภาพลงเนาะนะครับ มันจะได้เป็นที่เดียวกัน อ่า ถ้าไฟล์ไหนเรากดใส่แล้วมันไม่ มันไม่ขึ้นบันทึกให้คลิกขวานะครับ มันจะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่ คลิกขวานะครับ ดาวน์โหลด หรือบันทึกลงอุปกรณ์นะครับ โอเค อันนี้ผมจำลองให้ดูนะ แค่สามไฟล์นะครับ ถ้าของท่านมีเยอะก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ มันก็ใช้วิธีนี้นะครับ วิธีอื่นจะยากหน่อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราลองไปดูที่พื้นที่จัดเก็บครับที่เราทำการเซฟมา โอเค เอกสารที่เราเอามากับรูปภาพนะครับ ก็จะมารวมอยู่ตรงนี้ อ่ะ โอเค สองขั้นตอนแล้วนะครับสำหรับการบัน การสำรองรูปภาพวิดีโอ แล้วก็เอกสารลงตัวเครื่องที่คอมเนาะ ต่อไปเราจะไปดูการสำรองข้อมูลเครื่องครับ ข้อมูลเครื่องหมายความว่าข้อมูลของเครื่องทั้งหมดนะครับ เราจะสำรองด้วยโปรแกรมของ Apple นะครับ ก็คือ iTunes นั่นเอง เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ พิมพ์คำว่า iTunes แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลดแอปลงมาเลยนะครับ โปรแกรมนะครับทำตามคลิปได้เลยนะครับ จากนั้นก็ทำการดาวน์โหลด ก็จะมีหลายเว็บนะนะครับ เราจะทำการโหลดจากเว็บของ Apple โดยตรงก็ได้นะครับ อ่า หรือจะเลือกดาวน์โหลดที่เป็นลักษณะไฟล์ที่เขามาวางไว้ก็ได้นะ เนี่ยครับ เข้าไปที่เว็บแล้วก็ทำการดาวน์โหลด โอเค พอโหลดเสร็จปุ๊บ มันจะให้เราบันทึกนะครับ จากนั้นก็ทำการกดบันทึก เสร็จแล้วก็กด Set up นะครับโอเค ตอนนี้โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทำการกดติดตั้งเลยนะครับ หรือกดรันเลย จากนั้นไม่จะทำการติดตั้งให้นะครับ พอติดตั้งเสร็จนะ ตัวนี้ผมจะตัดไปนะครับ มันยาวเนาะ เสร็จแล้วพอติดตั้งเสร็จก็เปิดขึ้นมาเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราทำการเสียบสาย iPhone นะครับ เสียบสายชาร์จเข้าที่เครื่องนะนะครับ จากนั้นนะครับ มันจะแจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็กดดำเนินการต่อเลยนะครับ เพราะมันเจอ iPhone ละ ที่ iPhone นะครับ ให้กดเชื่อถือด้วยนะนะครับ ปลดรหัสถ้ามีรหัสนะครับ ต้องต้องเข้ารหัสด้วยเนี่ยครับ มันจะขึ้นคำว่าเชื่อถือ ก็กดคำว่าเชื่อถือนะครับ อ่า เพื่อให้โปรแกรม เพื่อให้คอมเนี่ยมันสามารถจัดการกับ iPhone ได้ โอเค จากนั้นนะครับ ให้ท่านดูตรงนี้นะครับ ตามรูปเลย ตามคลิปเลยนะครับ มันจะมีรูป iPhone โผล่ขึ้นมาครับ เนี่ยครับ รูป iPhone ตัวนี้ อ่า กดเข้าไป พอกดเข้าไปปุ๊บ ท่านจะเจอรายละเอียดของ iPhone ครับ ตัวนี้เป็น iPhone หก เอส นะ ที่ผมสาธิตให้ดูอยู่ตัวนี้ ก็จะเจอรายละเอียดข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความจุ เป็นทุกอย่างของตัวเครื่องอยู่ในนี้หมด เสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านเลื่อนลงมา มันจะมีคำว่าสำรองข้อมูลครับ ให้ท่านเลือกเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะ จากนั้นนะครับ ด้านขวามันจะมีคำว่าสำรองข้อมูลใช่ไหม กดสำรองข้อมูลเลย โอเค อันนี้ก็เป็นการสำรองนะครับ หลังจากเรากดสำรองข้อมูล มันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ดูข้างบนนะ มันจะมีแถบวิ่งเห็นไหม เราก็รอจนกระทั่งแถบมันวิ่งจนสุดนะครับ จนกระทั่งมันแจ้งเตือนว่าสำเร็จแล้วนะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณสักหนึ่งนาที สองถึงสองนาทีประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับข้อมูลของตัวเครื่องด้วยนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราเอาเครื่องไปทำการซ่อมหรืออะไรก็แล้วแต่ หรือเราจะล้างเครื่องเนาะ ถ้าเราต้องการข้อมูลของ iPhone เรากลับมาที่เดิมเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อเข้ากับโปรแกรมนี้แล้วก็ทำการเรียกคืนได้นะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ถือว่าทำทำได้ง่ายนะ เป็นโปรแกรมจัดการของ iPhone นะพูดง่ายๆของ iPhone iPad นะครับ วิธีการกู้คืนก็กดกู้คืนตรงนี้นะครับ แต่การกู้คืนนี่ท่านจะต้องทำการปิดปิดการค้นหาตำแหน่งของ iPhone ด้วยนะ เขาจะแจ้งเขาจะแจ้งให้ให้ให้เรารู้อยู่นะครับ เวลาตอนที่เราตอนที่เราจะกดกู้คืน วิธีการดูว่าไฟล์ที่เราสำรองแล้วเนี่ยครับ เข้าไปตรงนี้นะครับอ่าถ้าดูไม่ทันก็ดูตามคลิปนะครับ ลองเลื่อนดูนะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้เราสำรองไว้แล้วนะครับ ทีนี้ถ้าจะกู้คืนทำตรงไหนเนี่ยครับ กดกู้คืนในกรณีเราเอาเครื่องมาต่อคืนเนาะ หลังจากเราล้างเครื่อง เอ๊ะ อยากเอาข้อมูลของ iPhone เครื่องนี้กลับคืนก็กดกู้คืนครับ แต่เขาบอกว่าให้เราทำการปิดการค้นหาตำแหน่งก่อนนะ นะครับ ก็ปิดเสร็จแล้วก็มากดตัวนี้ใหม่ มันก็จะทำการดึงข้อมูลกลับคืน โอเคครับ